ไม่เป็น
ถ้าอ้อนไม่เป็นเอางี้ดีกว่า ลองคิดว่าเวลาหนูนิวอ้อนพี่ซีอ่ะเขาอ้อนยังไง สามารถก๊อป inner หนูนิวมาได้เลย
ถ้าหนูอ้อนหนูจะทำแบบ
คิดออกไหมเอ่ย อ่า
อะไรอย่างนี้เอ้ยเขาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอ้อนไหมฮะไม่น่าจะอ้อน
ลองลอง ลองอ้อนแบบว่าให้นะคะเหล่าแฟนๆนะคะ ช่วยปั่นเทรนด์ทวิตให้ติดอันดับหนึ่ง in the world number one in the world
เวอร์เลย
ใช่
อันดับหนึ่งของโลกเลยนะฮะ
ตอนนี้เราเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยแล้วค่ะ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ครับ ก็
นี่
ฝากปั่นเทรนให้ถึงอันดับหนึ่งอันดับฮะ
เอาแบบอ้อนๆค่ะ เดี๋ยวพี่ซีเขินใจเย็นค่ะ
อุ้ยอุ้ยป้ายป้ายตกแล้ว
ไปตกไปตก
ผลึกผลึกความแล้วก็ฝากปั่นเทรนด้วยนะคะให้ติดอันดับหนึ่งของโลกไปเลย
ขอขอท่าอ้อนปิดท้ายหน่อยค่ะ
ยังวกมาอยู่นะฮะ
ขอแบบเงี้ยวอย่างนี้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวยังไงอ่ะ
เงี้ยวเดี๋ยวเราถ่ายอยู่เดี๋ยวติดเทรนด์อันดับหนึ่งของโลกหนึ่งสองสามอ้าย
อ้อนอ้อนแบบดุอ้อนแบบดุ
อ้อนแบบเซ็กซี่มามาอ่ะขอเสียงปรบมือให้พี่ซีหน่อยค่ะนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะไม่ได้มาเดินแบบอุ้ยระวังใจเย็นๆนะคะ